โหราศาสตร์กับคนไทยนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนานค่ะ แต่ในช่วงช็อปธุรกิจวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับโหราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค่ะ จะมีความแตกต่างแล้วก็พิเศษน่าสนใจยังไงบ้างนั้น วันนี้นะคะไอ้นั่งอยู่กับอาจารย์ มงกฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์มงกุฎ แล้วโหราศาสตร์ในรูปแบบของอาจารย์เนี่ยมันจัดอยู่ในแขนงไหนคะ
ครับ ก็คือโหราศาสตร์ดวงขุมทรัพย์ดาวกระจกเนี่ยวิชาเนี้ยเป็นโหราศาสตร์ของอินเดีย
ค่ะ อื
เป็นโหราศาสตร์ที่มีการเรียนการสอนถ่ายทอดมา
ม
ถ้านับตอนนี้ได้
ค่ะ
สี่ห้าพันปีแล้ว
อ๋อ
อ่าเขาก็ใช้กันตั้งแต่ถวายงานพระราชาอินเดียตั้งแต่โบราณนู่นเลย
ค่ะ อ๋อแสดงว่าคือไม่มีให้เราไปร่ำเรียนที่ไหนคือเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันมาแล้วอาจารย์ก็เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่รับการถ่ายทอดมา
อ่าทีนี้ ใช่ก็คือเมื่อมีการเรียนการสอนต่อๆกันมาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นวิชาที่บอกได้ว่าใครจะรวยเมื่อไหร่
อ๋อ
ใครจะทำอาชีพอะไรประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อันไหนเจ๊ง อันไหนจนนะฮะ พวกนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการร่ำเรียนกันแบบเข้มข้น และถ่ายทอดกันแบบรุ่นต่อรุ่นเพียงคนเดียว
อ๋อ
ผมเนี่ยรุ่น
อ๋อ
สิบเก้า รับทอดมาจากรุ่น สิบแปด
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋ออาจารย์ก็เลยนำมาเผยแพร่
อ่า
เริ่มจากการที่อาจารย์ดูให้คนอื่นก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
คือตัวผมเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากเป็นโหรนะคุณนาย
ค่ะ
ประมาณมสามจะขึ้นมสี่
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าเราได้เรียนมสี่ต่อแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
เกรดดีเป็นนักเรียนดี
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยต้องเสียเวลาการหาโรงเรียนหรือสอบอะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหนังสืออ่านห้องสมุด เจอท่านโหราจารย์รุ่น
อืม
สิบแปด เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ถามว่าสนใจจะเรียนไหม
อื
เรียนไว้จีบสาวเล่นๆ
ม
เรียนลายมือก่อนก็ได้เนี่ยผมก็
อืมค่ะคือเรียนง่ายๆก่อนพื้นฐานก่อนไหม
อ่าผมก็เป็นหนุ่มนะ
ค่ะ
เอาเลยครับ เรียนเลยแต่เรียนแบบไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นโหรแบบนี้
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
พอเรียนไปมันก็เริ่มลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกขึ้น จนมาสู่การพยากรณ์ธุรกิจ
ค่ะ
มาสู่การพยากรณ์หุ้น มาสู่การพยากรณ์อาชีพขุมทรัพย์ และกลายมาเป็นโหรอาชีพปัจจุบันเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
นะที่จะพยากรณ์ให้กับหลายๆแบรนด์ จริงๆท่านผู้ชมดูจอทีวีเนี้ยหลายๆแบรนด์ที่ผ่านตาไปผลิตภัณฑ์ความงามหลายๆยี่ห้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากกว่า ยี่สิบ ชนิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการดูดวงของผม
อ๋อคือทั้งหมดทั้งมวลนี้คืออาจารย์จะบ่งบอกว่าคุณจะประกอบธุรกิจไหนแล้วรุ่งแล้วดีธุรกิจไหนที่ไม่ควรทำทำแล้วจะเจ๊งอันนี้คืออาจารย์สามารถบอกได้
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมถึงผู้ร่วมงานด้วยใช่ไหมคะว่าคนไหน
ผู้ร่วมงานหุ้นส่วนลูกน้อง
ค่ะ
บ้านช่องทำเลเลขที่โฉนดที่ถือครอง
อ๋อ ค่ะ
ทุกอย่างระบบกรรมเป็นตัวจัด แต่ถ้าเราอ่านระบบกรรมได้บ้างว่าตัวไหนมาหลอกล่อทางดี
ค่ะ
ตัวไหนมาหลอกล่อทางชั่ว เราจัดไม่ให้มันเสื่อมได้เลย
ค่ะ
เราทำแต่เรื่องดีๆเจริญเจริญได้เลย
อ๋อ ค่ะและปัจจุบันนี้อาจารย์สอนหลักสูตรอะไรบ้างคะ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ไอโหราศาสตร์ธุรกิจเนี่ยมันมีความสำคัญและจำเป็นต่อหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้นานถึงร้อยปีหรือเปล่า
อืม
ก็เลยคิดว่าสอนแล้วกัน
ค่ะ
สอนต่อหาทายาทรุ่น ยี่สิบ ด้วย
อ๋อ
หาไอ้ทายาทคนสำคัญคนนี้ด้วย แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครก็เลยสอนแบบกระจายเป็นแมสเลย
ค่ะ
ผมก็เลยตั้งอินเทอร์เน็ตทีวีของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ที่เว็บไซต์ มงกุฎ ดอท คอม แล้วก็ถ่ายทอดการสอนเนี่ยไปทั่วประเทศ
อ๋อ คือสามารถดูผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้
ได้
อ๋อ
iPhone iPad Galaxy Tab ทุกรุ่นอะไรที่เป็น
ค่ะ
Android ดูได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ผ่านมือถือผ่านทุกชนิดดูได้หมดเลย
ค่ะ
เรียนโหราศาสตร์เพื่อธุรกิจนะฮะ มีทั้งหมดสี่สิบเก้า
ค่ะ
วิชา
โอ้โฮ สี่สิบเก้า วิชาเลย แล้วส่วนใหญ่ผู้ที่สนใจมาเรียนกับอาจารย์เนี่ย
ใช่
มักจะเรียนไปเพื่ออะไรคะ
ครับ
เพื่อที่จะดูธุรกิจของตัวเองหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเพื่อที่จะหวังที่จะเป็นโหราต่อไป
มีมีสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องการมาเรียนเป็นโหรอาชีพ
ค่ะ
เรียนไปเพื่อที่จะมีความรู้จริงๆ
ค่ะ
มีหลักการจริงๆ ได้รับการสอบวัดคะแนนจริงๆ รับวุฒิบัตรจากสมาคมโหรดวงขุมทรัพย์จริงๆ
อืม
แล้วก็ไปประกอบอาชีพแบบภาคภูมิ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ คือเรียนเพื่อประกอบอาชีพเป็นของตัวเองค่ะ
อีก ใช่อีกกลุ่มหนึ่งเป็น business owner เป็นผู้ประกอบการที่ไม่ต้องการความเจ๊งความจน
ค่ะ อื
ต้องการมาเรียนเพื่อป้องกันปัญหา
ม
ตรวจชะตาลูกน้องสักนิด ดูแนวทางการลงทุนสักหน่อย
ค่ะ อ๋อ
เราจะเพิ่มจากปรับตรงนี้จะเหมาะกับดวงเราไหมบรรยากาศถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
เหมือนคนจะปลูกผักก็ต้องดูฟ้าดูฝนว่าน้ำมันพอไหมแดดมันพอไหมเหมือนกัน
อื ม ค่ะแล้ววิชามีตั้ง
อืม
สี่สิบเก้า วิชาขนาดนี้ อยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างสัก
ครับ
หนึ่ง วิชาได้ไหมคะ?
นี่เลยข้างหลังเรานี่เลย นี่ฮะ
ค่ะ
วิชานี้ทำเลทอง ทำเลทองมีคะแนนอยู่ แปดสิบทับร้อย
อันนี้คือ
คือมันมีความยาก
อ๋อ
อยู่ แปดสิบทับร้อย
ค่ะ
คือไม่ยากที่สุดแต่ก็พอประมาณ
ค่ะ แต่ก็ยากพอสมควรอา
อ่า เรียนแล้วสามารถวิจัยทำเลได้ว่า
ค่ะ
วิจัยเนี้ยฉันเปิดร้านเจ๊งหรือเปล่า
อ๋อ
วิทำเลแบบเนี้ยฉันเปิดร้านรวยไหม โฉนดที่ดินแบบนี้ฉันมาถือครองไว้ทำประโยชน์อะไรได้
อืม ค่ะ
นี่คือวิชาทำเลทอง
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติอายเรียนไป แล้วอายอยากจะรู้ว่า อายสามารถที่จะดูได้แม่นหรือยัง ถูกต้องตามหลักวิชาหรือยังอายสามารถดูได้ยังไงคะ?
ครับ ไปที่เว็บไซต์ของเรานะโหราสมาคม
ค่ะ
ดอท คอม แล้วทำข้อสอบวิชานี้ออนไลน์
อ๋อ มีแบบทดสอบให้เราได้ทดสอบตัวเอง
อ่าเข้าไปเลยปุ๊บเขาจับเวลาครึ่งชั่วโมงคุณทำปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ตอบมาปั๊บคุณได้ สาม คะแนนเต็มร้อย อย่างนี้ตก
ค่ะ
อ่าถ้าได้เก้าสิบคะแนนเต็มร้อย
อ๋อตกแน่นอนค่ะ
อย่างนี้ผ่าน
ค่ะ
เพราะว่าเกณฑ์การโหรเนี่ย มันไม่ใช่งานที่แบบเล่นกันขำๆ
ค่ะ
คนที่เขาเชื่อเราในฐานะเราเป็นโหรเนี่ย
อืม
เขาเชื่อเราหมดใจนะ แล้วเขาพร้อมจะควักเงินควักทองเดินตามคำพยากรณ์ของเรา
จริง ๆค่ะ ค่ะ
คนที่สอบต้องได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นถึงจะเรียกว่าผ่าน
อ๋อ
ไม่เหมือนโรงเรียนแบบ หกสิบ คะแนนเกรด D dog
ก็แบบปล่อยๆไปค่ะ
เกรด C เกรด B ไม่มีปล่อยเกรด
ค่ะ
นี่คือ แปดสิบทับร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนวิชาที่ขายดีที่สุด
อ๋ออันนี้ใกล้ตัวมากๆค่ะ
ที่มีคนเรียนมากที่สุด นะครับ ก็คือมหัศจรรย์วิชาดูดวงจากบัตรประชาชน เป็นวิชาที่เมื่อเรียนแล้วนะครับ
อื ม ค่ะ
เพียงแค่ขอบัตรประชาชนเพื่อนๆมาดู เรารู้ชีวิตเขาเลย
อ๋อ
คู่ชีวิตเขามาปีไหน
ค่ะ
ความรักของเขาสดใสแต่งงานแล้วร่ำรวยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ หรือว่าแต่งงานแล้วต้องยากลำบาก อาชีพขุมทรัพย์อยู่ในบัตรประชาชนบอกเลยทำอาชีพอะไรดี ถ้าเป็นนักเรียนเด็กเกิดใหม่มีบัตรประชาชนอย่าง
ยังอาค่ะ
อยู่ในสูติบัตรมีเลขแล้วเจ็ดขวบไปทำบัตรประชาชนจริงๆบอกได้เลยว่าน้องคนนี้เรียนคณะอะไรเรียนสาขาอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเขาเรารู้อาชีพเขาใช่ไหมครับ เราก็ส่งเรียนตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลา สิบห้า ปีกับการเรียนในทางที่ไม่ใช่
อ๋อ คือตัวเลขในบัตรทั้งหลายเนี่ยบ่งบอกอนาคตของเรา
เอาง่ายๆเลยคุณอาย
ค่ะ
คุณอายเนี่ยมีเลขบัตรประชาชนแน่นอนเนาะเป็นคนไทยนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อ่า มีเลขเดียว
ค่ะ
ที่เหมือนคุณอายในโลกในประเทศนี้มีคุณอายคนเดียวไม่มีใครซ้ำอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าคุณอายเสียชีวิตไปก็ไม่มีใครใช้เลขของคุณอายต่ออีกแล้ว
อืมค่ะ
มันเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะคนเลยนะครับ เลขบัตรประชาชนนี่
อ๋อ ค่ะ
คนก็มาเรียนกันมาก มีความสนใจกันมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิชานี้ห้าสิบทับร้อยไม่ยากด้วยแต่ว่าเรียนแล้วทำอะไรได้ง่ายมาก
อันนี้ก็เป็นวิชา อ๋อ ค่ะ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้
ประกอบเป็นอาชีพได้เลย
ถ้าเราผ่านจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ผ่านจริงๆแล้วก็สามารถนำไปดูให้คนอื่นได้ แล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ แล้วอย่างนี้รูปแบบของการทำธุรกิจของอาจารย์ที่บอกว่าเป็นแฟรนไชส์สามารถทำให้คนอื่นเนี่ยไปสร้างอาชีพได้ตรงนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
อืมครับ ครับ กล่องแบบนี้ครับ จะมีอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
สี่สิบเก้า กล่อง สี่สิบเก้า วิชา
ค่ะ
คนอยากเรียนโหราศาสตร์เนี่ย ผมเชื่อว่าในประเทศตอนนี้มีทุกคนเนี่ยต้องเคยดูดวง
อายคนหนึ่ง
ดูไหมท่าน
ดูครั้งหนึ่งแล้วไม่พอใจไปดูอีกครั้งหนึ่ง
อ่ามีซ้ำ มีซ้ำใช่ไหม
อา ค่ะ
หลายคนเนี่ยชอบดูดวงและดูหลากหลายแขนงด้วย
ค่ะ ใช่ ๆ
แต่หนึ่งในบรรดาคนที่ดูดวงนั้นน่ะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยากเรียนดูดวง
อ
อยากืมีวิชากับเขาเลย
ม ค่ะ
ผมสอนครับ สี่สิบเก้า วิชาตั้งแต่ดูดวงทาโร่พลังรักไปจนถึงดูหุ้นดูทองคำ
ค่ะ ค่ะ
ดูการเกิดตายของอายุกิจการทำกิจการนี้มีกี่ปี
อืม
สอนหมดเลยครับ สี่สิบเก้าวิชา
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมสอนคนเดียวคุยกับคนทั้งประเทศโทรมาหาผม เพื่อที่จะขายทีละอันทีละอันเนี่ยมันไม่ไหว
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าอำเภอละคนละกัน
ค่ะ
มาช่วยผมทำงานหน่อย มาเป็นแฟรนไชส์ผมได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
อ่า อำเภอละคนนะฮะ
ค่ะ
ใครที่มาเนี่ยผมจะให้เรียนเจ็ดวิชา
ค่ะ
ใครมาช่วยผมทำงานนะ
ค่ะ
ให้เรียนเจ็ดวิชา
ค่ะ
แล้วเดือนตุลาคมไปเรียนวิชาสุดท้าย หัวใจขุมทรัพย์กลางทะเล เรียนในบรรยากาศรีสอร์ท
อ๋อ
ดำน้ำดูปะการังขึ้นมาเรียนทานข้าวอร่อยๆ
ค่ะ
นี่คือเดือนตุลาคม
ค่ะ ค่ะ
และได้ขนมบูชาพระพิฆเนศ
อ๋อ
ร้านเราคือเจ้าแรกเจ้าเดียวต้นตำรับขนมโมทกะขนมลาดู
ด้านนี้ ค่ะ
หนึ่งปีจัดส่งให้ถึงบ้านเลย ให้ท่านได้บูชาองค์พระพิฆเนศอย่างถูกต้องครบหนึ่งปีทุกฤกษ์มหาทรัพย์เลย
อ๋อ ค่ะ แล้วคุณสมบัติของผู้ที่สามารถที่จะไปเปิดเป็นแฟรนไชส์ได้ต้องเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ อันดับแรกเลย
ค่ะ
ศรัทธาในตัวผมก่อน มีความเชื่อว่าโหราศาสตร์เนี่ยช่วยคนได้จริงๆก่อน
อืม ค่ะ
อย่ามาเพราะว่าอยากรวย
อืม
เพราะว่าทางนี้ไม่ทำให้ท่านรวย ถ้าท่านอยากรวย
ค่ะ
แต่ถ้าท่านเชื่อว่าโหราศาสตร์ช่วยคนได้และท่านอยากช่วยคน
ค่ะ ค่ะ
เพียงมีงบประมาณการลงทุนเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อคนต่อหนึ่งอำเภอ
อ๋อ
ท่านเปิดโรงเรียนได้เลยครับ
หนึ่งหมื่น
และลง
บาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น และไอโรงเรียนเนี้ยนะ ท่านไม่ต้องเช่าตึก ท่านไม่ต้องจ้างลูกน้อง ท่านไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการภาวะการขายไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นระบบเว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหมด
อ๋อคือมันอยู่ในระบบหมดแล้ว
อ่า หน้าที่ของท่านมีท่าหน้าที่รับโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ อยากเรียนวิชาอะไรคะ หนูมีวิชานี้แนะนำนะคะ
ค่ะ
พอเขาสนใจเขาโอนตังหาคุณ
ค่ะ
ตังทั้งหมดที่โอนหาคุณ สมมุติว่าคุณอายเป็นแฟรนไชส์ผม
ค่ะ
เขาลูกค้าลูกศิษย์อยากเรียนสามวิชา อ่า ถือไว้ก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วลูกศิษย์มาขอซื้อสามวิชา เขาโอนตังมาให้คุณอายทั้งหมดเลย
ค่ะ
วิชาละ สามพัน บาท เก้าพัน บาทปุ้ม
ค่ะ
คุณนายส่ง ดี วี ดี กล่องนี้มาให้ลูกศิษย์
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็ไปเรียนแล้วก็ไปสอบที่เหลือเป็นงานของฝั่งอาจารย์มงกุฎหมดเลย
อ๋อ
คุณนายที่รับเงิน เก้าพัน บาทนั้นไม่ต้องมาแบ่งผมแล้ว
อ๋อ คือแค่ซื้อแฟรนไชส์ หนึ่งหมื่น บาทไปครั้งแรก
ใช่เปิดประตูขุมทรัพย์ก่อนตัวเองก่อนเลย
อ๋อ
หนึ่งหมื่น บาท ต่อหนึ่งอำเภอต่อหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
วงเล็บถ้าอำเภอเมือง ห้าหมื่น นะครับ
อ๋อคืออาจารย์จะช่วยในเรื่องของการตลาดด้วยใช่ไหมคะ?
อ่า ต้องช่วยครับ เพราะว่างานธุรกิจโหราศาสตร์เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจลึกซึ้งจริงๆ
ค่ะ
ไม่งั้นทำมากทำเกินทำไม่ดีก็จะดูไม่งาม
ค่ะ ค่ะ
อ่า มันต้องมีกระบวนการซึ่งผมต้องเข้าไปช่วย
อ๋อ
คนมาแฟรนไชส์ใหม่ๆ แล้วแฟรนไชส์ซออย่างผมเนี่ยทิ้งๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ ก็ต้องดูแลฟูมฟักกันจนเขาตั้งไข่โตได้
อืม อ๋อ พูดง่าย ๆ ว่ามาเป็นตัวแทนของอาจารย์นั่นเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหม ในการ อ่า รับโทรศัพท์แทนอาจารย์ <chuckles>
เผยแพร่อ่า เผยแพร่รับโทรศัพท์แทน
ค่ะ ค่ะ
ขายคอร์สแทน แต่เวลาเขาขายได้ ตุ้งตังเขาเก็บไว้เลย เขาไม่ต้องมาแบ่งผม
อ๋อ คือมันไม่ยุ่งยาก
ขนมโมทกะขนมลาดูกระดิ่งสังกังสดาน
ค่ะ
เครื่องบูชาในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ค่ะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หมด
อ๋อ
สามารถเป็นธุรกิจขายได้ เพราะว่าคนเรียนโหราศาสตร์
อันนี้คือคู่กันไปเลย
บูชาเทพบูชาพิฆเนศไหมบูชา
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ
ไอ้ของพวกนี้ขายพร้อมกันได้เลย เรามีสองแฟรนไชส์ในเงินลงทุนเพียงก้อนเดียว
อ๋อ ค่ะ ก้อนเดียว
อาจารย์มงกุฎเป็นทั้งเจ้าของแฟรนไชส์โรงเรียนโหราศาสตร์
ค่ะ
และแฟรนไชส์ปารณีโฮลิสวีทขนมบูชาพิฆเนศในตำนานหลายท่านรู้จักแล้วหลายท่านซื้อไปบูชาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ท่านลงทุน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งอำเภอคนเดียว
ค่ะ
เอาไปสองธุรกิจเลย
อ๋อ แล้วทุกวันนี้เนี่ยผู้ที่มาซื้อแฟรนไชส์ของอาจารย์ไปลงทุน
อืม
เปิดในแต่ละอำเภอเนี่ย
ครับ
มีกี่สาขาแล้วคะ?
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ สิบสอง สาขา
อ๋อทั่วประเทศเรียกได้ว่ากำลังขยาย
อ่า สิบสองสาขา
ค่ะ
นครศรีธรรมราชก็เปิดแล้ว
อื
นะครับ
ม
หาดใหญ่ไปแล้ว
ค่ะ
ราชบุรี สระบุรี กรุงเทพ นครปฐม ตอนนี้ผมยัง ยังจะเริ่มนับไม่ครบแล้วเนี่ยนะ คือมันเริ่มเยอะ
อ๋อเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
ทุกวันจะมีโทรศัพท์เข้ามาใช่
ๆ ค่ะแต่มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวคนไทยนะ ไอเชื่อว่าคนไทยแทบทุกคนน่ะเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์และการดูดวง
อืม
ขนาดตัวเองยังเชื่อเลย เพราะว่ามันถูกปลูกฝังมาแต่โบราณหรือยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
มันมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติแล้ว
ใช่ ค่ะ
ธุรกิจนี้ขายได้ตลอด คล้ายๆธุรกิจอาหาร
ค่ะ
แต่คุณไม่ต้องปรุง คุณไม่ต้องกลัวว่าอร่อยไม่อร่อย
ค่ะ
เพราะคุณไม่ใช่คนสอน
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นโรงเรียนแต่คุณไม่ต้องหาครู เพราะผมเป็นคนครูใหญ่ที่ผมสอนทุกคน
อืม
ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่าน ดี วี ดี นักเรียนเอานี้ไปเสียบที่ทีวีที่บ้านดูได้เลย
ค่ะ
มา
และผลตอบรับของคนที่ เอ่อ ไปเปิดสาขาต่าง ๆ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้เนี่ยเรากำลัง kick start เราจะไป
ค่ะ
kick start กันที่งานมหกรรมชี้ช่องรวยวันที่ยี่สิบแปด นี้
อ๋อ ค่ะ
kick start หมายถึงทุกคนขายพร้อมกัน
อื
อ่าขายพร้อมกันแต่สื่อโฆษณาผมลงมาแล้ว
ม
สาม เดือน
ค่ะ
ก็มีโทรศัพท์เข้ามาคุยเนี่ยไอตัวเนี้ย top hit เลย
ค่ะ
ไอตัวบัตรประชาชนเนี่ยทุกคนก็อยากเรียนหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ kick start ยังไม่ได้ทำสัญญาโดนโอนตังเข้ามาซื้อเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่าเพราะว่า คนที่เขาอยากหาอาชีพแบบควังโหน
ค่ะ
คนที่เป็นผู้ประกอบการเขาก็อยากมีวิชาใช้เดี๋ยวนั้นเลย
ค่ะ
มันเป็นของที่รอไม่ได้อืม
ค่ะ แล้วในงานมหกรรมที่จะจัดขึ้นที่อาจารย์จะไปร่วมด้วยนี่นะคะอาจารย์มีกิจกรรมอะไรในงานบ้างไหมคะ
ครับ แน่นอนเราเป็นโหรทางธุรกิจ
ค่ะ
ใครไม่มั่นใจว่าเนี่ยฉันเดินมางานมหกรรมชี้ช่องรวยเนี่ยจะลงทุนดีไหมเนี่ย
ค่ะ
มันถึงเวลาหรือยัง
อ๋อ
ไปแวะบูธผมเลยเอฟ สามสิบห้า
เอฟ สามสิบห้า
F for Fun สามสิบห้าอ่าไปแวะเลยแล้วผมจะดูดวงให้ว่าใช่เวลาลงทุนของท่านหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
และถ้าใช่ท่านไปซื้อแฟรนไชส์อะไรจะรวย
อ๋อ
แล้วท่านก็ไปช็อปแถวนั้นได้เลย
อ๋อ คืออาจารย์จะไปดูดวงให้ในงานฟรี ๆ เลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ
แต่ วงเล็บก่อนนะท่านทั้งหลาย
ค่ะ
ต้องทำคิวนะ
ค่ะ
เออไม่ใช่แบบว่าไปถึงจะเอาจะเอานะ
ค่ะ
อย่างนี้โดนผมตีนะ ต้องต้องเข้าคิวเป็นระบบเออ
ค่ะ อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่แล้วก็สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ แต่อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าทำแล้วมันจะไปได้ดีหรือเปล่า
โหราศาสตร์ดวงขุมทรัพย์เนี่ยมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ทุกในดวงทุกคนดวงคนอายดวงผมเนี่ยจะมีดาวที่ดีมีบุญกุศลของเราที่ดีเปล่งแสงรอคอยการเลือก
อืม ค่ะ
เราเลือกการเลือกของเราเนี่ยเป็นการเลือกที่สำคัญมากเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยแต่ถ้าเราเลือกไม่ถูกเราไม่เอาต้นทุนดีๆมาใช้เราก็อยู่กับอุปสรรคของเราไปซึ่งอันนั้นแหละ
ค่ะ อืม
หลายท่านยังไม่สามารถเปลี่ยนฐานะไม่ได้มีความร่ำรวยขึ้นได้เพราะว่าไม่กล้าเลือกนะทีนี้ใช่
อืมความไม่กล้าค่ะ
ทางโหรดวงทรัพย์จะบอกคุณนะครับ
ค่ะ
ในงานมหกรรมโหรในมหกรรมชี้ช่องรวยเนี่ย
ค่ะ
โหรดวงทรัพย์ก็จะไปบอกว่าท่านควรทำอะไรอย่างไรแฟรนไชส์ตัวนี้เป็นแฟรนไชส์ที่ช่วยคน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ของคุณช่วยได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน
ค่ะ
ที่คุณจะสอนจะเผยแพร่วิชาไป
ความรู้ให้กระจายออกไป
ใช่ช่วยกันเป็นแสนแสนคนต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ใครมีใจก็มาคุยกันมหกรรมชี้ช่องรวยได้เลย
ค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์อะไรบ้างคะอาจารย์
ต้องโทรหาผมเท่านั้นผมต้องสแกนดวงแต่ละคนก่อน
ค่ะ อ๋อ คืออาจารย์คนเดียวเท่านั้น
ต้องเท่านั้นเลยนี่เบอร์ตรงผมเลยนะครับไม่ผ่านเลขานะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่
ค่ะ
นะ เอาอีกรอบนะ
ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่
ค่ะ
โทรมาหาผมแล้วเดี๋ยว
มาหาอาจารย์มงกุฎ
ผมจะ พิจารณาก่อนว่าคุณเนี่ยเหมาะกับการเดินทางเส้นนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณเหมาะกับอาชีพสายบุญกุศลไหม
อื
ถ้าใช่ผมอาแขนรับเงินไม่เยอะครับ
ม ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวด้วย
คือเรียกได้ว่ามีเงินแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นก็สามารถประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองได้แถมยังได้บุญด้วย
ใช่ครับ
ได้กุศลด้วย แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าขอให้มีศรัทธาก่อน
believe ก่อนศรัทธาก่อนว่าสิ่งที่ทำมันดีและถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาร่วมกัน
ค่ะ ที่สำคัญคือยังได้ขนมสำหรับบูชาพระพิฆเนศไปด้วยหนึ่ง
หนึ่งปี
ปี
ได้ไปดำน้ำดูปะการังพักผ่อนริมทะเลเรียนวิชาหัวใจขุมทรัพย์กลางทะเลเป็นวิชาสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราต้องใช้ในการบริหารธุรกิจตัดสินใจในทางธุรกิจเป็นวิชาสูงสุดของผมด้วย
อ๋อ อ๋อ เป็นวิชาที่สูงที่สุดของอาจารย์และสำคัญที่สุดอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วเราสอนสมาชิกคือผมมองแฟรนไชส์เป็นครอบครัวเป็นครอบครัวที่อยู่กันยันลูกยันหลาน
ค่ะ อืม ค่ะ
มองกันอย่างนั้น ก็จะอยู่กันไปอีกนาน
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามอาจารย์ได้ อย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้เบอร์โทรศัพท์สักครู่นี้นะคะ
ครับ
แต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ มีงานมหกรรมชี้ช่องรวยค่ะ ซึ่งจัดที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปร่วมงานกันได้ เพราะว่าอาจารย์ไปออกบูธด้วยที่สำคัญคือจะดูดวงเกี่ยวกับธุรกิจให้ฟรีๆ
ครับ ท่านใด
ค่ะ
ท่านใดที่แวะเว็บไซต์ผมก่อนละกันดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท มงกุฎ ดอท คอม หรือไป search ชื่อผมที่ Google ก็ได้ผมขึ้นอันดับหนึ่ง
ค่ะ อื
อาจารย์มงกุฎปุ้งขึ้นอันดับหนึ่งเลย
มค่ะ ค่ะ
ผมจะทำระบบลงทะเบียนล่วงหน้าให้จะได้ไม่งง
ค่ะ อืม สนใจก็เข้ามาดูกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มงกุฎมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆในการประกอบธุรกิจที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถช่วยให้เรารวยขึ้นมาได้
ครับ
แล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับเช่นกันครับ